วันนี้ค่ะคุณอิงแล้วก็คุณเอมนะคะเดินทางไปเยี่ยมคุณทักษิณที่เรือนจำเป็นครั้งที่หกค่ะแล้วก็บรรยากาศก็มีทางด้านมวลชนคนเสื้อแดงไปปักหลักรอให้กำลังใจช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปบรรยากาศค่ะ
กระดูกก็ยังก็ยังมีอยู่เรื่องเรื่องคอนะคะแต่ว่าก็ ดูดูสดใสขึ้นนะน่าจะปรับตัวได้ดีขึ้นแต่ว่าเราก็ เราก็รู้จักท่านอยู่แล้วท่านก็เป็นคนที่อยู่นิ่งมากก็ สงสาร
เห็นวันนี้มีนำหนังสือธรรมะมาให้
อ๋อครั้งที่แล้วค่ะ ฝากฝากให้แล้ว
โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ไปเมื่อวานไปแจ้งกันบ้านจริงถึงพรรคเพื่อไทยด้วย
ขอบคุณนะคะระวังนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ยินแวบๆคุณทักษิณเหมือนว่าจะปรับตัวได้ดีแล้วก็สดใสขึ้น
ค่ะแล้วก็มีการบอกว่าครั้งที่แล้วก็มีการเอาหนังสือสวดมนต์มาให้นะคะบรรยากาศที่เรือนจำจะเป็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวเราไปเกาะติดสถานการณ์กับพี่น้ำฉันชนกผู้สื่อข่าว Dailynews ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้ำคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะบรรยากาศที่เรือนจำค่ะตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่ตอนเช้าค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยคือกลุ่มมวลชนเสื้อแดงอะค่ะ ซึ่งในวันนี้ส่วนใหญ่อะมาจากภาคอีสาน คือเขาก็มาให้กำลังใจในตัวของท่านทักษิณค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะถือป้ายที่เขาเขียนข้อความว่าชินวัตรสู้ แล้วก็เพื่อไทยเท่านั้น เรารักทักษิณค่ะ แล้วก็บางส่วนก็มีการตะโกนเสียงดังว่าเรารักทักษิณนะคะ แล้วก็มีการถ่ายภาพ คือของเป็นเป็นกิจกรรมที่ปกติที่เขามากันอยู่แล้วประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตอนเช้าในวันนี้คนที่เห็นที่น้ำเห็นคนแรกคือทนายวิญญัติค่ะ
ครับ
เขาก็มาถึงก่อนค่ะ ก็คือมีการทำเรื่องขอเข้าเยี่ยมแทนครอบครัวค่ะ แล้วก็มีการเปิดเผยสั้นๆว่าเอ่อวันนี้จะมีเพียงแค่คุณอิงกับคุณเอมเท่านั้นค่ะที่เข้ามาเยี่ยม แต่ว่าเอ่อสามีของทั้งสองคนนะคะไม่ได้มาด้วยค่ะ ก็หลังจากนั้นนะคะก็น่าจะเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะ ตัวของคุณอิงกับคุณเอมค่ะ ก็เดินทางมาถึง แล้วก็มีการทักทาย มวลชนเสื้อแดงค่ะ ที่มารอให้กำลังใจค่ะ แล้วเอ่อคุณเอมอะค่ะ เขาจะเข้าไปข้างในก่อน แต่ว่าทางของคุณอิงอะค่ะ เขาจะมีการพูดคุยกับทางกลุ่มเสื้อแดงเอ่อมีการถ่ายรูปกัน แล้วก็ คุณอุงอิงก็ทักทายว่า อ๋อ วันนี้ยืนกันเป็นระเบียบเลยนะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะเดินตามคุณเอมเข้าไปข้างในค่ะ
ค่ะพี่น้ำคะพอคุณอิง
แล้ว ค่ะ